นี่ค่ะพ่อที่นี่คือสโนว์ทาวน์
เฮ้ยไม่ต้องพูดเข้าใจไหม
น่ารักมากเลยค่ะพ่อ
เฮ้ยอย่าไปจับ หนูน่ะอยากมาเล่นที่นี่มากไม่ใช่เหรออยู่ที่นี่ไปเลย2 ชั่วโมงอย่าให้พ่อเห็นว่าลูกออกมานะเข้าใจไหม นี่ลูกดรีมเวิลด์ที่พ่อพาลูกมาเป็นไงบ้างลูก
โหน่าเที่ยวมากเลยค่ะพ่อ
คุณพ่อพาหนูไป
ไม่ต้องพูด
พ่อตั้งใจที่จะพาใบหยกมาคนเดียวยังไงล่ะลูกใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะพ่อ
ไปสโนว์ทาวน์กันเถอะลูกไปเมืองหิมะนะลูกนะที่หนูอยากมาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไป
อย่าใกล้พ่อ
ไปกันเลยลูก
ค่ะพ่อ
นี่ค่ะพ่อที่นี่คือสโนว์ทาวน์
เฮ้ย พ่อรู้แล้วไม่ต้องพูดเข้าใจไหม
ที่นี่แหละค่ะคุณพ่อสโนว์ทาวน์ที่หนูเคยบอกว่าอยากมา
อย่างนั้นเหรอลูกพ่อไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะพาพ่อไปดูหน่อยลูกว่าข้างในมีอะไรบ้างไป
นี่ค่ะพ่อนี่ค่ะคุณพ่อหมีขั้วโลก น่ารักมากเลยค่ะพ่อ
เฮ้ยอย่าไปจับ จับไปลูกจับเลย อุ้ยนั่นเป็นสไลเดอร์ลงมาใช่ไหมลูก
ค่ะคุณพ่อ
ไปสไลเดอร์กันเลยลูกไป
คุณพ่อคะหนูอยากกลับแล้วอ่ะหนูหนาว
หนาวอย่างนั้นเลยลูก
หนูก็อยากกลับเหมือนกันค่ะพ่อ
หนูน่ะอยากมาเล่นที่นี่มากไม่ใช่เหรออยู่ที่นี่ไปเลย2 ชั่วโมงให้พอใจพ่อกับน้องจะออกไปรอข้างนอก อย่าให้พ่อเห็นว่าลูกออกมานะเข้าใจไหม ไปเถอะลูกไป
ปิ่นมุกปิ่นมุกเป็นอะไรลูกปิ่นมุกนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก
คุณพ่อพาหนูมาเล่นที่นี่แล้วปล่อยหนูไว้ค่ะแม่คุณพ่อยังรักลูกไม่เท่ากันเหมือนเดิมเลยค่ะแม่
ฮะคุณพ่อออกไปแล้วอย่างนั้นหรอปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
ได้ค่ะ
เฮ้
ลูกนี่
โอ้ นี่คุณ
เอา อะไรคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะ ว่าคุณทิ้งปิ่นมุกไว้สโนว์ทาวน์น่ะ แล้วดูลูกสิ ลูกหนาวมาจนถึงตอนนี้เลย
เอา ก็ไปเมืองหิมะดรีมเวิลด์มันก็ต้องเย็นอยู่แล้วสิคุณปิ่นมุกเนี่ยชอบใส่ร้ายพ่อนะเนี่ย
แต่ข้างในนั้นน่ะเขาให้อยู่ไม่เกิน 45 นาทีนะคุณ คุณทิ้งลูกไว้แบบนั้นน่ะ ลูกเขาไม่สบายเลยเนี่ย ถ้าคุณรักลูกไม่เท่ากันอีก ฉันจะไม่ให้คุณไปเที่ยวดรีมเวิลด์อีกแล้วนะ
เฮ้ยผมอยากไปเที่ยวดรีมเวิลด์อีกอะใบหยกพ่อดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อมากด้วย
ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อได้ไหมลูกพ่อทำผิดไปแล้วจริงๆอะ ครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกนะลูกนะแต่ว่าพ่อจะไม่ทำแบบนี้อีกพ่อสัญญานะลูกนะครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆจะไม่มีครั้งที่สองเลยนะลูกนะยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก
ปิ่นมุก ยกโทษให้พ่อเขาไหมลูก
หนูยกโทษให้คุณพ่อก็ได้ค่ะ เห็นแก่ที่คุณพ่อไม่ได้ทำแบบนี้บ่อยนะคะ อย่าให้มีครั้งที่สองนะคะคุณพ่อ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ขอบคุณมากที่ยกโทษให้พ่อ
ดีแล้วล่ะคุณ
อาหารไม่อร่อยก็คายทิ้ง แต่ถ้าจะให้กินก็คงต้องชิมดูก่อนเลย ก็เหมือนความรักที่เรามัวแต่ทนเฉย ถ้าเราไม่เคยคุยกันจะรู้ได้ไง ว่าเธอจริงจัง